ศูนย์ติดตามและพยากรณ์เศรษฐกิจการเกษตรติดตามสถานการณ์หนี้ภาคเกษตรนะคะพบว่าเกษตรกรมีหนี้สินเพิ่มขึ้นขณะที่การเร่งรัดจ่ายเงินจำนำข้าวจะช่วยลดภาระหนี้ได้ครัวเรือนละ 1,150 บาทต่อปีค่ะนายภูมิศักดิ์ราศีผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการเศรษฐกิจการเกษตรเปิดเผยว่าจากการสำรวจและวิเคราะห์สถานการณ์หนี้สินของครัวเรือนเกษตรกรในปัจจุบันพบว่าเกษตรกรมีภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้นจากปี 2542 ภาคการเกษตรมีหนี้ประมาณ 204,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้นเป็น 450,000 ล้านบาทในปี 2555 ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากหนี้นอกภาคการเกษตรส่วนการเร่งเบิกจ่ายเงินโครงการรับจำนำข้าววงเงินกว่า 90,000 ล้านบาทภายในเดือนมิถุนายนนี้จะช่วยลดภาระหนี้เกษตรกรได้ครัวเรือนละ 1,150 บาทต่อปีหรือสามารถลดภาระหนี้ภาคเกษตรทั้งระบบประมาณ 6,000 ล้านบาทขณะที่ภาวะเศรษฐกิจที่คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 1.5 ถึง 2.5 ในปีนี้จะช่วยให้หนี้ภาคเกษตรลดลงได้อีกครัวเรือนละ 2,885 บาทต่อปีทำให้ปีนี้เกษตรกรจะสามารถลดภาระหนี้โดยรวมได้ประมาณครัวเรือนละ 4,000 บาทต่อปีคิดเป็นวงเงินรวมกว่า 20,000 ล้านบาท